สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้ผมมีตัวน่าสนใจจะมาทดลองครับผมนะ ผมก็เพิ่งจะเจอมาในเวิร์กช็อปยังไม่ได้ลองว่าจะมาลองในคลิปเลยผมนะ ผมก็ลองคิดเล่นๆว่ามันมีตัวนี้ไหมปรากฏว่าไป search แล้วเจอครับผมนะ ก็เลยว่าจะมาลองกันว่ามันจะ โอ พี เหมือนในเรื่องไหม ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักตัวนี้ผมนะเกิดว่าดูหน้าปกหัวคลิปน่าจะรู้กันแล้วเป็นตัวอะไร ก็คือไลท์ยางามิจากเรื่อง Death Note ครับผมนะ ที่มีสมุด Death Note แห่งความตายเขียนชื่อใครก็จะตายใช่ไหมไม่มีคนสร้างไว้ด้วยเว้ยผมก็เลยไปโหลดมาผมนะ ก็เลยว่าจะมาลองกัน แล้วก็อาจจะหาวิธีฆ่าไลท์ยางามิผมนะ ถ้ามันโกงมากนะ ผมไม่แน่ใจมันจะโกงมากไหมเราไปลองกันเลยผมนะ โอเคมา map ไหนดี map simple simple เลยก็ได้ไม่ต้องอะไรมาก map นี้ไหมเรเนซองซะหน่อยไหม มาผมนะ ตัวที่ผมไม่เจอมาคือตัวนี้ครับผมนะ อยู่ไหนนี่ไลท์ยางามิคิระนั่นเองครับผมนะ ดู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 ตัวโมเดล เงอทำมาให้ดีเลยนะ แต่รู้สึกว่าสมุดโน้ตมันจะเขาจะทำมาให้เป็นแบบว่าพลังที่แขนมันเฉยๆผมนะ สมุดโน้ต Death Note คือมันจะฆ่ายังไงอ่ะ เออในเรื่องมี Death Note ใช่ไหม แล้วนี่คือมันไม่เห็นจะมีสมุดอะไรเลยแล้วมันจะฆ่ายังไงต้องมาดูผมนะ แต่ว่าโมเดลชุดสีอะไรที่ได้นะ คนทำนี่ถือว่าทำมาดีผมนะ ผมมีลุกด้วย ลุกอะเออระยุกลุกอะเออยมทูตของไลท์ผมนะ <laughs> นี่ Death Note ไลท์และยมทูตลุกครับผมนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากวันนี้จะมาลองกัน แต่ขอลองไลท์ก่อน เจอกันเดอะคิงครับผมนะ อ่าไลท์จะฆ่าเดอะคิงยังไงมาดูกัน โอเคมา อืม ยังไงเขียนชื่อยัง เอออู้ตายแล้วครับผมนะเดอะคิงโดนไลท์ยังไงมีเขียนชื่อตายครับผมนะ มันคล้ายๆกับดาร์ธเวเดอร์ที่ผมเคยลองเนาะ ก็คือแบบว่าอยู่ๆก็ตายแบบงงๆ แต่นี่คือเขียนชื่อผมนะ อีกสักแป๊บหนึ่งก็ตายแบบนี้ง่าเหมือนกับเขียน Death Note เท่ามาได้ดีนะ ผมว่าตรงคอนเซปต์เลย มันจะสามารถเขียนชื่อฆ่าแมมมอสได้ไหมผมจะรู้มันจะฆ่าตัวไหนได้บ้าง มาไลท์ยางามิผมนะ เขียนชื่อ โอ้ยแมมมอสตายครับผมนะ โดนชาร์จเข้าไปดีนะไม่ตายก่อนโอ้ยเขียนชื่อแมมมอสนะ อาจจะหลายตัวอักษรอะไรแบบนี้ แต่แมมมอสก็ตายครับผมนะ ถ้าเป็นพวกตัวใหญ่ๆเลยจะฆ่าได้ไหม อย่างเช่นไอซ์ไจแอนท์เป็นต้น เออฆ่าได้เปล่าเดโนตฮะ เดโนตเองฆ่าคนในสี่สิบวิฆ่าไอซ์ไจแอนท์ได้ป่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ตายครับผมนะทำไมเดโนตเขียนแล้วไอซ์ไจแอนท์บินขึ้นวะ <laughs> หัวใจวายตายผมนะไอซ์ไจแอนท์ <laughs> ยังฮาครับผมนะ เราได้เห็นพลังของไลท์ไปแล้ว ต่อไปดูพลังของริวบ้างครับผมนะ ริว ทำอะไรได้ลูก <laughs> นะ ทำอะไรได้ ยืนปาแอปเปิลใส่ <laughs> อย่างฮาลุกปาแอปเปิลปาแอปเปิลใส่ตายผมนะและอาจจะมีพลังของเดทโน t ด้วยแต่หลักคือปาแอปเปิลชอบดีไซน์อะไรทำไว้ดีนะปาแอปเปิลใส่หน้าอย่างฮา <laughs> คาไอแจนได้ปะ ผมไม่รู้ผมนะมาไอใจแอนยึบเออโอ้ โดนเดทโน t ตายผมนะ สองตัวนี้มันอันตรายมากมาดูว่าตัวละครผมจะสู้ได้ไหมผมนะเรารู้มาแล้วมันทำอะไรได้ผมนะเราก็จะมาดวลกันเลยกันมา ผมจะเอาตัวผมที่ผมสร้างมาเอาตัวอะไรไปสู้ดีว่า อาร์ โอ ยิกก่อนไหมมันคงเขียนชื่อ อาร์ โอ ยิกไม่ได้หรอกมั้ง ใช่เหรอก็ลองดูก่อนมา อาร์ โอ ยิกสู้ไลท์ให้ได้การดวลข้ามอนิเมะผมนะบ้า ยิงมันเอายิกอืม ไลท์ตายครับผมนะอ้าว <laughs> สู้ผู้มีผลปีศาจไม่ได้ผมนะตายงั้นก็ไลท์เจอสตาร์พลตินัมไหมสตาร์พลตินัมเดอะเวิร์ดวูดโอ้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  โอ้อ้าวอ้าวไล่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 ยังไงไล่ไล่ระวังโดนนะตายนะตายนะโอ้ ไลท์สามารถเขียนชื่อ Star Platinum ได้สำเร็จนะผมนะ Star Platinum ไงมันหลายตัวอักษรเลยเขียนนานอะไรเงี้ยใช่ป่าวะ <laughs> นามิอ่ะอันนี้ชื่อสั้นๆนะ เออโอ้เรียบร้อยผมนะนามิ นายพลอยังไม่ถึงกับผมนะโดนเขียนชื่อไปก่อนตายก่อนงั้นเจอเตนอสแต่ว่าไงไล่ประทัดเตนอสของผมมาโอ้ปิ้ว อืมเตนอสอื้อไล่ชนะเตนอสครับผมนะ <laughs> ผู้คุมอัญมณีทั้งหมดก็ยังแพ้ให้กับสมุดเดทโนต เจอโซโลตัวไม่ล่ะไม่มีผลปีศาจใช้ดาบมามุ่งดาบพายุหมุน เอื้อเฮ้ยชนะครับผมนะโดนดาบพายุหมุนอัดใส่แต่ว่าเขียนชื่อสำเร็จตายก่อน <laughs> อย่างฮาเจอซันจิตัวไม่แสดมา ซันจิโอ้โอ้ยซันจิลอยไปไหนวะน่ะเตะเตะเตะพายุหมุนชนะได้ไหมซันจิโต้ชนะคีราให้ได้คีราอยู่ไหนแล้ววะ ใครชนะคีราชนะผมนะ <laughs> เตะพายุหมุนยังแพ้ ไล่มันเก่งนะทำเล่นไป เจอสไปเดอร์แมนตัวไม่ละมาสไปเดอร์แมนสู้มันสไปเดอร์แมนปิ้วลากเข้ามาโอ้ยแต่สไปเดอร์แมนโดนเขียนชื่อตายแอะ แทบทุกคนโดนเขียนชื่อตายผมนะเจอเจนอสตัวไม่ละเจนอสไป ลุยอืมมัวยิง missile ดู สาด missile รัวๆสาดปืนกลสาดทุกอย่างยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ไลท์มันไม่ตายทำไมไลท์มันไลท์มันก็ถึกด้วยเหรอวะ เฮ้ยไลท์มันก็ถึกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวทำไมไลท์ถึกวะเจนอสตายว่าอย่างนี้ไลท์ยังไม่ตายอ่ะเขาสร้างมาให้ไลท์แม่งถึกขนาดไหนวะ ถ้างั้นก็ต้องโดนนี่ผมนะไซตามะ ได้ข่าวว่าเก่งเข้าไปวันพันดิอืมอืมอืมโอ้หลบได้โอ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 ้ ไซตามะได้ต่อยไหมไซตามะไซตามะจะแพ้เดโน่เหรอไซตามะไซตามะ อู้ต่อยเป๊ะตาย ไลท์บอกโหดีนะไซตามะยังโดนเขียนชื่อไม่เสร็จผมนะเจอต่อยเข้าไปหมัดเดียววันพันตายผมนะโอเค เจอริยุกบ้างไหมไซตามะปะทะริยุกครับผมเนี่ย บัวอืมโอ้ เออไซตามะ กับยมทูตผมนะแพ้ไปเป็นท่าเจอยุคปลาลูกปลาแอปเปิลใส่หัวหัวแตกตายคืออะไรวะเมื่อกี้ <laughs> ปลาแอปเปิลใส่ทีเดียวตายเอาใหม่ดิตู้ยรอบนี้ไซตามะต่อยโดนครับผมนะอย่าด้วยผมมีตัวโกงไซตามะผมอยู่ มาตัดสิน เอื้อต่อยไม่โดน เออถ้าตอนแรกต่อยไม่โดนคือตายเลยผมนะถ้าเกิดต่อยโดนคือชนะผมนะแล้วมันลอยอยู่ด้วยไซตามะต่อยไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ของผมนะมาอีกที เออเนี่ยต่อยไม่โดนคือตายเลยคือยมทูตลุกนี่คือแรงมากผมนะโอเค แต่ยมทูตลุกจะชนะ อาร์ โอ ยิกผมได้เปล่ามา อืมปึ้ม อาร์ โอ ยิกสู้มัน อาร์ โอ ยิกยิก อาร์ โอ ยิกยิก อี แช่มันมันถึกมากเลยเนี่ยเค ลุก ยมทูตลุกผมนะไม่รู้ว่าเลือดมันเท่าไหร่ไซตามะต่อยทีเดียวตายได้อยู่แต่ว่าเอายิกนี่สาด มันยังนิ่งอยู่เลยอะสาดไปตั้งเยอะแล้วแล้วมันปัดด้วย มันมีพลังในการปัดการยิงไกลแล้วมันคือไม่เริ่มแข็งเลยนะ แม่งถึกว่ะ เอายิกอาจจะไม่ไหวผมนะแต่เอายิกก็ปัดแอปเปิลเหมือนกันทำให้มันก็ ปาแอปเปิลไม่ถึงครับผมนะ แต่คือมันไม่แข็งเลยผมนะสองตัวนี้คงสู้ได้ทั้งวันทั้งนั้น จะมีใครแพ้มีใครชนะไหมเนี่ย <laughs> เวรกรรม โอเคผมว่าคงได้สู้ทั้งวันนะผมนะยมทูตลุกกับ อาร์ โอ ยิกยิกผลการต่อสู้เสมอกันผมนะเป็นไปได้ยังไง <laughs> ให้เสมอกันกันโอเค ทีนี้ก็มาถึงศึกตัดสินครับผมนะไลท์แล้วก็ยมทูตลุกจะมาพร้อมกันนะผมนะนี่เมื่อสองตัวนี้ร่วมมือกันครับผมนะ ในเรื่องนี้ลุกไม่ค่อยอยากจะอะไรกับไลท์เท่าไหร่แต่รอบนี้ต้องมาร่วมมือกันอย่างแท้จริงครับผมนะเพื่อจะเป็นเจ้าแห่งอนิเมะมาเจอตัวผมผมก็จะเอาสองตัวไปด้วยจะเอาตัวไหนไปเล่นด้วยดี อืม พอจะเอาตัวที่ผมสร้างไปสู้เจอคู่หูเจน้อยกับไซตามะไม่ล่ะมาเออ let's go อืมอืมตูมใครชนะผมนะ ศิษย์อาจารย์เจนอสไซตามะปะทะลุกกับไลท์ครับผมนะไลท์รู้สึกตายไปแล้วเหลือแค่ลุกครับผมนะแต่ไซตามะต่อยไม่โดนโอ้ ไซตามะ ไม่สามารถต่อยตอนมันลอยกลางอากาศได้แพ้คู่หูไปครับผมนะ มีคู่หูไหนไปสู้แม่งอีกวะเนี่ย <laughs> Shit man ไม่ผมเอาตัวมันน้อยผมรู้สึกผมสร้างมากกว่านี้เลยกูสร้างแค่นี้วะ กูสร้างแค่นี้ยังไงเธอรู้สึกน้อยจังตัวมาครบไหมเนี่ยตัวตัว แสนมากงั้นเจอคู่หูโซโลซันจิได้ไหม ก็อืมเออดาพายุหมุน คือลุกอะเลือดมันเยอะมากเลยเว้ยผมว่า ตียังไงก็คงไม่ตาย เออจะสู้ก็คงยาก ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้ผมนะผมต้องเอาทุกตัวที่ผมมีมาสู้แล้วมันไส้ตาปฏิมัมนามิเตนอส อาร์ โอ ยิกยิก มาดูว่าทุกตัวอนิเมะที่ผมสร้างจะสู้ได้ไหมผมนะ เอามาทั้งกองทัพแล้วจะสู้ได้ไหมแสบ ศึกตัดสินสุดท้ายผมนะสองตัวนี้ลุกและไล่ปะทะทุกตัวที่ผมสร้างก็ อืมอืมเล่นมันลุมมันสไปเดอร์แมนยิงเหลือลุกตัวเดียวแล้วอุ้ยไซตามะขึ้นไปต่อยครับผมนะรอบนี้ไซตามะขึ้นไปต่อยแล้วก็ตายครับผมนะเออเดี๋ยวโดน อาร์ โอ ยิกยิกแช่ครับผมนะนี่ใครเนี่ย นี่นี่ตัวอะไรวะมองไม่เห็น นี่ลุกหรือไลท์ลุกไปไหนอะที่ว่าไปลุกมันหายอ๋อลุกลุกปิวมานี่เหรอวะโหเห็นปีกลุกอยู่ตรงนี้ครับผมนะส่วนนี้คือใครนี่ไลท์อ่ะไลท์โดนแช่ครับผมนะแล้วก็โดนไซตามะต่อยเจออาโอยิกช่วยแช่ แล้วก็สไปเดอร์แมนจับครับผมนะทุกตัวร่วมมือกันจัดการกับตัวโหดๆอย่างไลท์และก็ลุกลงได้ครับผมนะงอนี่เตนอสกับอาโอยิกช่วยยิงครับผมนะอาโอยิกนี่ยิงผ่านมือเตนอสเลยอย่างเท่ โอเคผมนั่นคือคลิปการลองตัวละครนะผมนะไลท์แล้วก็ลุกจาก Death Note นั่นเองครับผมนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผลงานผมได้เกิดใน part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะผมนะอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ทิ้งกับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมจะลองไป search ดูถ้าเจอก็จะมาลองอะไรแบบนี้ผมนะมาเจอกับตัวที่ผมมีก็ได้ แน่แต่สองตัวนี้แม่งหล่อจริง โอเคตอนนี้ก็ขอไปก่อน goodbye หมอย good night.